พี่แสงคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการรื้อถอนพี่นะครับก็
อ่าแต่เร็วมาก
น่าจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินเดือนหนึ่งก็เตรียมงานก่อสร้างชุดใหม่ได้ละนะครับ
โอ้ โอ้ เร็วมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณหลายๆภาคส่วนจริงๆครับเพราะว่าทางทีมโฟร์แมนเองทางทีมของพี่เองก็มาช่วยเร็วมากในช่วงแรก
ต้องบอกว่าอยู่ที่ความเก่งของลูกค้านะลูกค้ามีระบบการจัดการดีมากเลยอ่ะ
เนี่ย
คือทุกอย่างเลยทำให้ประกันทำงานได้เร็วขึ้นนะ
ก็เกือบเสร็จละ ใช่ใช่ครับก็ตั้งแต่ทำงานมาก็ซื้อประกันมาตลอด จะมากจะน้อยแค่นั้นเอง เป็นลูกค้า TQM มาในรอบนี้ประมาณปีที่ 5 แล้วครับประทับใจในบริการที่มีนะครับ การเคลมประกันหรือว่าเบี้ยประกันคุยกันได้นะครับเจ้าของใจดีและสวยด้วยค่อนข้าง อยู่แล้วมีความสุขนะครับอย่างรอบนี้ผมเองมีปัญหาในเรื่องของ เกิดเพลิงไหม้ในโรงงานนะครับการบริการที่จะมาเคลมประกันแม้กระทั่งว่ามีเงินที่ซับซิไดซ์มาให้ก่อนในบางก้อนประทับใจและยังไม่เคยเจอที่ไหนที่ทำได้แบบนี้ครับ
ขอดูใกล้ได้ไหมคะหนึ่งสอง